เออ
พี่กอดดูเดี๋ยวตัวหนูยัง
ดูแล้วดิ ไม่ใช่แค่ดูนะ คือ subscribe แล้วกดกระดิ่ง
อ่า
ring ring แล้วเรียบร้อยเอ่อฝากฝาก insert insert ช่อง
ดีมากนี่ที่ดี ที่สุด ในประเทศไทย
channel ตรงนี้ด้วย
ก็วันนี้ที่เราอยากมาทำหน้าเพิ่มเพราะเดี๋ยวแบบไม่ปังสู้แนลลี่ไม่ได้
แต่ก่อนที่จะไป step นั้น ปกติใส่แมสอย่างนี้ปะ
ก็จะใส่อย่างนี้
การใส่แมสที่ถูกต้องมันจะต้องตั้งแต่จมูกลงมา ก็คือคลุมมาถึงคางใช่
อ่าอย่างนี้เราก็ไม่สามารถโชว์ความสวยให้ใครเห็นได้เลย
ใช่ ไม่ใช่เวลาในการโชว์เลยในช่วงโควิดนี้
<laughs> อ๋อ โอเค
ขออนุญาตถอด แต่ว่าจะพูดให้ฟังว่าวิธีการถอดเนี่ย พี่จะจับที่ห่วงอ่าในขณะที่คนส่วนใหญ่อะถอดอย่างนี้
เด็กเลยอ่ะ อ่ะฮะ
ซึ่งไม่ถูกเว้ย
พังไว้อย่างนี้เลย
ด้านนอกของหน้ากากอนามัยเนี่ย มันจะเป็นส่วนที่สัมผัสกับสิ่งสกปรกภายนอกถูกปะและอีกอย่างหนึ่งบางทีมือเราก็สัมผัสกับสิ่งสกปรก แล้วเราก็ไปจับหน้ากากผ้า ซึ่งเป็นส่วนที่ใกล้กับระบบทางเดินหายใจเราที่สุดเลย
อ๋อ
แล้วถ้าแบบจะถอดก็คือเราอยู่ในอาคารอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วไม่ได้เจอผู้คนอะไรแล้ว
ครับ
เราจะถอดก็ถอดได้ ถอดด้วยวิธีที่พี่บอก แล้วเวลาถอดก็ไม่ใช่แบบ คือจริงๆมันจะต้องแบบ พับ
อืม
แล้วก็อาจจะวางบนทิชชู่หรือบนซองพลาสติกอะไรเงี้ยไว้
ครับ
แล้วเวลาเราจะสวมใหม่อ่ะเราก็สวมเหมือนเดิม ปกติล้างมือบ่อยปะ
เวลาที่นึกออก
น้ำ
<laughs> อ้าวต้องล้างอ่ะล้าง
อ่าบางคนก็จะแบบว่า ไม่ค่อยล้างแล้วใช้เจลแอลกอฮอล์อย่างเดียวอ่ะ
อ๋อนึกออกก็คือแค่
อ่าอ่า ใช
ก่อน่ทำกิจกรรมก็ใช้เจลแอลกอฮอล์ก็พอแล้วใช้ใช้ใช้
ใช้ป่ะปกติใช้ป่ะปกติใช้ป่ะแล้วคิดว่าเจลแอลกอฮอล์แบบจบโอเคยัง
มันก็ จบมันก็แบบว่าฆ่าทุกสิ่งเราก็แบบปลอดภัยไร้กังวลไม่จริงหรอ
อืมไม่จริง การล้างมือด้วยแบบน้ำและสบู่เนี่ย ดีกว่าเจลแอลกอฮอล์นะ เพราะมันได้ล้างแบบล้างออกไปจริงๆอะแต่ถ้าเราอยู่ในสถานที่ที่มันไม่มีที่เราล้างอะเออเจลแอลกอฮอล์ก็เป็นตัวสำรองที่จะทดแทนอะไรอย่างนั้น
เจลแอลกอฮอล์ก็ ดีที่สุดแล้ว
การล้างมือก็เช่นกันไม่ใช่แบบฟืบ สองวิแล้วก็ออกอย่างเงี้ย
งั้นก็ต้องเป็นห้าวิ
ยี่สิบวิ วิธีที่จะให้รู้ว่ายี่สิบวิรู้ป่ะทำไง
ใช่ ทำไงครับ
เทนรู้จักเพลง Oops I Did It Again ป่ะ
อ๋อรู้จักสิบรินนี่เป็นเป็นแม่เรา
เออ อ่าอ่าท่อนฮุกท่อนฮุก
เออ I
ถูกต้อง
did again
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
เอาแล้วเราเราต้องล้างมือหรือเราต้องเต้นเรางง
ท่อนฮุกท่อนนั้นน่ะ
อ๋อ
เต้นไปด้วยก็ได้
อ๋อเต้นไปด้วยเออเออ
<laughs> เอาที่สบายใจเนาะ ท่อนฮุกยี่สิบวิเป๊ะ ไม่เชื่อไปลองแล้วจับเวลาดูก็ได้
อ๋อ
เวลาเราล้างมือเราก็ต้องถูหน้ามือหลังมือ ซอกนิ้ว ทุกซอกนิ้ว
อืม
ทุกนิ้ว อ่า ซอกเล็บ อุ้งมือ และข้อมือ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้เนาะ มีคำแนะนำอยู่ใน ดับเบิลยู เอช โอ แล้วก็ ซี ดี ซี นะครับ เดี๋ยวจะ insert เว็บไซต์ไว้ให้เนาะ ก็ลองเข้าไปอ่านกันดูได้ อีกอันนึงที่ที่ละเลยไม่ได้เลย
นั่นก็คือ
สมาร์ทโฟน
ทำไม
ก็มันเป็นจุดที่เราจับเยอะอะ
อ๋อ
ถูกป่ะ
เราก็เลยต้องใช้เจลล้างมือชโลมลงไป <laughs> ใช่ไหม
เดี๋ยวนะเราลองกับมือถือเทนก่อนเลยดีกว่าว่าก็วิธีง่ายๆก็คือใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์แหละ
เฮ้ย ครับ
เช็ดเป็นระยะระยะสุดท้ายนี้แล้วสวมหน้ากากแค่คางก็เหมือนสวมถุงยางแค่ไข่
อืม
เอ๊
อย่าลืมนะครับทุกคนช่วงนี้โควิดมันน่ากลัวเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นทำความสะอาดตัวเองให้ดีมากขึ้นแล้วก็ไอ้วิธีการใส่หน้ากากอนามัยอะไรพวกเนี้ยก็ควรทำให้ถูกวิธีก็เพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วนะครับเราได้ความรู้กันเองแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ อืม อืมอืม
ก็อย่าลืมว่าเราอ่ะต้องแชร์ความรู้เหล่านี้ไปให้คนที่เรารักด้วยนะ